ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้อะไรมา ไหนไหนโชว์เพื่อนสิ
เบอร์เกอร์
นี่คืออะไรคะ
เบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์เอาตัวนี้เป็นตัวต่อ
มีเบอร์เกอร์ด้วย
เลโก้เบอร์เกอร์เป็นรถใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ก็นี่
ตัวก่อนเราได้อะไรมาคะ
นี่
ตัวก่อนเราต่อตัวนี้ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนลองดูสิคะ ไหนลองรีวิวให้เพื่อนดูสิ
อันนี้มันสวยมากก็มีเบอร์เกอร์
โอ้ไหนตัวเบอร์เกอร์คะ โอ้อันนี้คือเบอร์เกอร์ใช่ไหมโอเค ในส่วนในชุดรถเนี้ยมีอะไรบ้าง รถของเบอร์เกอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง อ๋อ เป็นรถใช่ไหมคะ ถอดประกอบได้แบบนี้ใช่ไหมไหน
ใช่
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ก็นี้ปิดได้
ถอดหลังคาได้ เปิดตรงนี้ได้ด้วย
ทีนี้
โอเค
เปิดประตูได้ด้วย
อ๋อมีประตูด้วย
เดี๋ยวเผื่อเข้ามาก็เจออะไรมีซอสด้วย
อืม อ๋อ มีซอสให้ด้วย อ๋อ ตัวเบอร์เกอร์
แล้วก็
นี่คือตัวเบอร์เกอร์นะครับเพื่อนๆ
ใช่
นี่ตัวเบอร์เกอร์ อันนี้คือ อันนี้คือใคร นี่คนขายเบอร์เกอร์ใช่ไหม อันนี้คนขายเบอร์เกอร์
ในคน
โอเค อันนี้คือคนซื้อเบอร์เกอร์ใช่ไหม
ใช่
อันนี้คนซื้อเบอร์เกอร์
เขาหิวข้าว
โอเค คนซื้อเบอร์เกอร์หิวข้าว โอเค
เขา
อันนี้คือใครเนี่ย คนซื้อน้ำใช่ไหมจากคันนี้ คนซื้อน้ำใช่ไหม
นี่อันนี้เขาจะขายนี้
อ๋อ
เพราะผู้หญิงก็มาอยู่นี่แล้วก็นี้ผู้หญิงก็มาอยู่ตรงนี้ก่อน
อ๋อ อ๋อ โอเค
นี่ผู้ชายจะเป็นแฝดกัน
ต รงนี้เราจะทำเป็นตลาดนัดหรือเปล่า
ใช่
จะทำเป็นรถตลาดนัดนะ
ป๊าป๊า
อ๋อ ขา
แต่ว่าทำมอเตอร์เยอะๆเลย
เอาเยอะๆนะ ทำเป็นรถตลาดนัดนะ เราค่อยๆเก็บไปนะคะ ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูทุกตลอด
ป๊าป๊าขาเขาเต้นอยู่
เต้นได้เหรอ
เต้นได้มีขาสองขา
ไหนประตูของเบอร์เกอร์นี่เปิดได้ไหมคะ ไหนลองดูสิคะ
เดี๋ยวหนูให้
ไหนไหนไหนเอ้ยไหนเปิดให้เพื่อนๆดูสิ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ประตูรถเหรอครับ เปิดได้ไหม ประตูรถเปิดได้ไหม
เปิดได้
ประตูรถเปิดได้ เอ้า ป๊าป๊าเห็นอะไรแวบๆ
ฮะ
ตรงนี้เปิดได้ไหม อ้าว เป็นป้ายเบอร์เกอร์นี่เอง
ไป
โอ้ เป็นป้ายเบอร์เกอร์
อันนี้จะเป็นคน
อันนี้ก็เป็นขวดน้ำ อันนี้ขายน้ำ รถขายน้ำ อันนี้ก็เปิดหน้าต่างได้เหมือนกัน
เฮ้ยปิด
เอ้า โอ้เล่นได้ด้วย โอ้ อันนี้เป็นรูปไฟด้วย โอ้
เพราะมันเผ็ด
ประตูข้างๆ ประตูรถตรงนี้เปิดได้ด้วย โอ้ เหมือนกันเลย เหมือนกันกับตัวนี้เลย
ไหน
เหมือนกันกับคันนี้เลย คันนี้ก็เปิดได้เหมือนกัน
มาพร้อมกัน
โอ้ พร้อมๆ กัน
นี่ช็อกโกแลตค่ะ
เอา <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย เอ้า ยังไม่ไปเหรอ
ใช่
ไปก่อนได้แล้ว ครั้งหน้าเรากลับมา
ไม่ บึ้นบึ้น
บึ้นบึ้น บ๊ายบาย
เร็วๆ มาเล่นกัน
เดี๋ยวตอนนี้ต๊อปขอเล่นกับป๊าป๊าก่อนนะ ไงก็บ๊ายบาย หากใครชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ต๊อปด้วยนะคะ กด Subscribe ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย